สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เพิ่นก็ไป เล่นคอนเสิร์ตอยู่ยโสครับพี่น้องเมื่อวานนี้ครับ แล้วเพิ่นก็แวะไปหาลูกนะครับพี่น้อง แต่ว่าบ่เจอลูกนะครับพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็ไลฟ์สดว่า แวะมาดูบ้านแต่ไม่เจอลูก ทั้งๆที่ได้บอกไว้แล้วว่า วันที่หนึ่งเนี่ยสิแวะมานะครับพี่น้องนะครับ ก็เลยเกิดดราม่ากันเกิดขึ้นมากมายครับพี่น้องนะครับ ทาง เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับก็มีคอมเมนต์ดราม่าว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย คือบ่ให้เจอลูกคือบ่ พาลูกกลับนะครับพี่น้องนะครับ อ่าก็เป็นแบบซี่นะครับพี่น้องนะครับ อ่า ก็มีบางท่านบอกว่า รู้แล้วว่าทำไมบอสบิ๊กถึงฟ้องนะครับพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าจงใจไม่ให้ผู้ใหญ่บ้านเจอลูกสันพี่น้องนะครับ ก็มีบางคอมเมนต์ พูดประมาณว่าสงสารผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จังขนาดลูกยังไม่ได้เจอ อันอย่างประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับแล้วก็ มีหลายท่านนะครับที่คอมเมนต์แล้วก็ สอบถามแล้วก็โยงไปหาฝั่งคนดูแลอีกฝั่งหนึ่งก็คือป้าแจ๋วนั่นแหละครับว่าคือบ่เอาลูก มาหาผู้ใหญ่บ้านสันว่าพี่น้องนะครับหลังจากนั้นครับพี่น้อง ป้าแจ๋วเราก็โพสต์ด่วนชี้แจงด่วนเลยครับพี่น้องเราก็บอกว่าแบบซี่ครับพี่น้องนะครับล่าสุดปัดมาดครับบอกว่าขอถามแน่จ้าขึ้นบ้านใหม่เขาเจ้าให้นอนจักคืนขึ้นบ้านใหม่ตั้งแต่วันที่สามสิบที่ผ่านมา สำหรับคนที่ว่าข่อยจงใจบ่พาหลานกลับยโส ในวันที่หนึ่งมันครบรอบสามคืนหรือยังไผบ่ถือแต่ข่อยถือเพราะข่อยยังถือโบราณอยู่สันว่าพี่น้องป้าแก้วเราก็โพสต์ล่าสุดมาแบบซี่นะครับอ่าก็คือว่าเราก็อธิบายว่าอ่า อ่าพาน้องนาริตาเนี่ยไปขึ้นบ้านใหม่อยู่พัทยาพี่น้องตั้งแต่วันที่สามสิบ แล้วก็สินอนให้ครบสามคืนก็คือวันที่หนึ่งนี่บ่ได้กลับขึ้นมายโสเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยไปหาลูกที่ยโสวันที่หนึ่งเนี่ย ก็บ่เจอแน่นอนสั่นพี่น้องนะครับเราก็บอกมาแบบซี่นะครับ อ่าอันนี้คือเหตุผลที่ว่า ทำไมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถึงไม่เจอ น้องนาริตะอ่าเจอลูกๆนั่นแหละครับพี่น้องที่ยโสนะครับป้าแก้วเพิ่นก็ชี้แจงมาแบบซี่ พี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดครับ นะครับว่า คิดว่าป้าแก้วนี่จงใจบ่พา หลานมาหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือไม่นะครับพี่น้องนะครับหลังจากที่เราโพสต์แบบสั้นนะครับ ก็มีคอมเมนต์ฝ่ายป้าแจ๋วมาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายครับพี่น้องนะครับ บอกว่าไม่ต้องไปฟังเสียงนกเสียงกาที่เขาไม่ชอบเรา ก็ปล่อยผ่านค่ะป้าแจ๋วเอาคนที่ชอบดีกว่าสันพี่น้องนะครับอีกท่านหนึ่งก็บอกว่า ช่างมันเถอะป้ามันสิเป็นประเด็นอีกซุ้มดามันกระดาบ่สนใจดอก มันหาเรื่องสิดาอยู่แล้วสันพี่น้องนะครับแล้วก็มี เอฟ ซี ทางฝั่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็มาคอมเมนต์ว่าเอ่อถ้าไม่ว่างพาลูกมาทำไมไม่โทรเอ่อแจ้งกันล่วงหน้าเอ่อคนรอก็รอจะได้ไม่เสียเวลาส่วนพี่น้องนะครับนั่นแหละครับพี่น้องพี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปหนุ่มอ๋องได้ครับผมอ่ามื้อนี้หนุ่มอ๋องก็เอาข่าวสารที่เป็นดราม่ามาฝากสดๆร้อนๆกับพี่น้องอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ครับถ้ามีข่าวสารดีๆเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้ฟังอีกรอบหนึ่งคลิปนี้ลาไปก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ